ในช่วงนี้เอง ชื่อของพระราชินีสุธิดา เริ่มปรากฏในฐานะสตรีผู้เหมาะสมที่สุดเคียงข้างพระมหากษัตริย์ ขณะเดียวกันชื่อของสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ก็เริ่มถูกจับตามองอีกครั้ง หลังจากบทบาทเงียบหายไปหลายปี จุดเปลี่ยนเริ่มต้นไม่ใช่การประกาศ แต่เป็นภาพ ภาพถ่าย ภาพลักษณ์ ภาพที่ถูกเผยแพร่ และภาพที่ถูกกันไว้ในโลกของราชสำนัก ภาพลักษณ์สำคัญกว่าคำพูดหลายเท่า ผู้ใดที่ภาพถูกทำให้เด่นกว่า มักถูกมองว่าอยู่เหนือกว่า ผู้ใดที่ภาพถูกจำกัด ก็มักถูกมองว่าอ่อนกำลัง และปีนั้น ภาพของทั้งสองเริ่มเดินแยกทางอย่างเห็นได้ชัด ช่วงแรก พระราชินีสุธิดา The Ascending Image หลังพิธีราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ภาพของสมเด็จพระราชินีสุธิดา ถูกเผยแพร่ในทุกกิจกรรมสำคัญ ภาพเหล่านั้นมีลักษณะชัดเจน ทางการ